เรื่องย่อละคร บ่วงรักซาตาน เรื่องราวของชายหนุ่มและหญิงสาวที่ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกัน เพราะเรื่องผลประโยชน์และความขัดแย้ง บวกกับความคิดที่สวนทาง เริ่มมาจากการที่นักธุรกิจหนุ่มไฟแรงหมื่นล้าน อย่างเหมราช มีความสนใจในที่ดินผืนงามแห่งหนึ่ง ซึ่งเขามีความคิดที่จะผุดโปรเจกต์ใหม่ขยายธุรกิจต่อไป ที่ดินผืนงามที่เหมราชหมายตา เป็นที่ดินของสาวมั่นอย่างชมพูนิช ถึงแม้หญิงสาวจะรู้ดีว่า ในตอนนี้ธุรกิจสวนสนุกของครอบครัว เริ่มซบเซาและรกร้างมาสักพักแล้ว แต่เธอก็จะไม่ยอมยกพื้นที่ให้กับใครเด็ดขาด ไม่ว่าหน้าไหนก็ตาม ถึงแม้ว่าเหมราชจะพยายามพูดคุยและยื่นข้อเสนอให้กับชมพูนิชมากมาย หญิงสาวก็ปฏิเสธยืนกรานไม่ขายเด็ดขาด จนทำให้เหมราชหมดความอดทนกับความดื้อด้านของหญิงสาวรายนี้ ทั้งคู่จึงเริ่มกลายเป็นคู่กัดกัน ที่ปะทะหน้ากันเมื่อไหร่ ต้องเปิดศึกทะเลาะกันแทบทุกครั้ง ก็เป็นเพราะนิสัยนักธุรกิจที่อยากเอาชนะอย่างเหมราช กับนิสัยอันสุดแสนจะมั่นใจและดื้อด้านของชมพูนิช ทั้งคู่จึงไม่มีทีท่าว่าจะเป็นมิตรกันได้ง่ายๆ แต่แล้วก็เหมือนกับน้ำเซาะหิน วันเวลาผ่านไป จากการที่ทั้งคู่ได้ใกล้ชิดกันมากเรื่อยๆ แม้ว่าจะมีความรู้สึกดีๆให้แก่กัน แต่ก็ยังไม่กล้าบอกไป เพราะยังคงวางฟอร์มไว้อยู่ และหารู้ไม่ว่าทุกการกระทำของทั้งคู่นั้น มีบุคคลที่สามคอยเฝ้าสังเกตการณ์และรู้ความเคลื่อนไหวทุกอย่าง เป็นเพราะผลประโยชน์บางอย่าง จนวันหนึ่ง วันที่ชมพูนุชถูกอำนาจมืดนั้นต้อนจนมุม เหมราชจึงต้องหาทางช่วยเหลือเพื่อธุรกิจ และคนที่เขารักไปพร้อมๆกัน